สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะมาพูดถึงการกินทุเรียน ผิดไหมถ้าเราจะกินทุเรียน กินแบบ แบบ จริงๆไม่ต้องใช้สติในการกินค่ะ แต่แค่มีความรู้ว่าทุเรียนเนี่ยกินแล้วได้อะไรจากเขา สิ่งที่เราจะได้เลยนะคะ จากทุเรียนเยอะมากๆเลยคือกำมะถันและไฟเบอร์ค่ะ ไฟเบอร์ของทุเรียนเนี่ยถ้าเทียบกันเป็นหลักร้อยร้อย Kcal แล้วเนี่ยนะคะร้อยกรัมของเขาเนี่ยเขาจะมีไฟเบอร์มากถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเยอะมาก ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับร่างกายของเรานะคะ เพราะเขาช่วยขับถ่าย ร่างอาขับถ่ายสิ่งที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยออกมาไฟเบอร์คือสิ่งที่ดีมาก ทุเรียนมีกำมะถันกำมะถันจากทุเรียนเนี่ยช่วยให้ช่วยเรื่องการดีท็อกลำไส้ นี่คือเรื่องที่ดีของทุเรียน แล้วทำไมคนเราส่วนใหญ่ถึงต้องกลัวการกินทุเรียน เพราะว่าเขาอร่อย เขาอร่อย อร่อยเพราะอะไรคะ อร่อยเพราะเขามีน้ำตาล การมีน้ำตาลเยอะเนี่ยคือเนื่องจากคนสมัยนี้ติดอะไรก็ตามที่เป็นความหวาน ถ้าไม่หวานฉันกินไม่ได้ ถ้าอะไรก็ตามจืดๆมาแล้วไม่มีใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมฉันกินไม่ได้ คนสมัยนี้มนุษย์สมัยนี้ติดอะไรที่เป็นสารแห่งความหวาน สารแห่งความหวานไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายนำพูดแล้วนะคะ ไม่ได้มีประโยชน์ค่ะ ให้แต่พลังงาน ดังนั้นทุเรียนนะคะ สักหนึ่งคำก่อน ทุเรียนนะคะ หวาน เลือกให้เป็นค่ะ ไม่ต้องเลือกทานสุกมาก อย่างที่นำทานเนี่ยคือนำจะ เลือกการปอกจากพูออกมาเนี่ยนำจะให้เขาทำมาเป็นแบบลักษณะที่ เป็นหมอนทองแล้วค่อนข้างจะแข็งมาก แข็งเลยนะคะ แข็งเลยไม่นิ่ม นำจะไม่ทานสุกมากนะคะ ไม่ทานสุกมาก ไม่ทานสุกมากแบบเละ เละอย่างนั้นน่ะคือน้ำตาลเยอะ เราได้กำมะถันได้ไฟเบอร์ก็จริง แต่เราจะได้น้ำตาลเยอะนำเลือกที่นำจะเลี่ยงการทานน้ำตาลลงในทุกๆรูปแบบ เพราะนำรู้ว่าน้ำตาลไม่ได้เป็นสารอาหารให้กับร่างกายนะคะ นำต้องการสารอาหารจากเขาค่ะ นำต้องการกำมะถัน ต้องการไฟเบอร์ ต้องการแร่ธาตุอื่นๆ ต้องการวิตามิน A B C D จากทุเรียนแบบนี้นะคะ ต้องการวิตามินจากเขา ต้องการแร่ธาตุจากเขา ไม่ได้ต้องการน้ำตาล ท่องไว้แบบนี้นะคะ คราวนี้การทานเนี่ย ด้วยความที่หวานจะทำให้ทานเยอะ ทุเรียนมีอย่างหนึ่งที่เป็น น่าจะเรียกว่าเป็นข้อดีของเขา ไม่ต้องทานเยอะ ก็ได้แคลอรี่สูง อ่า เท่าที่นำดูตัวเลขมานำอาจจะจำได้ไม่ ไม่เป๊ะนะคะ ประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่ากรัมของทุเรียน ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบห้า กรัมของทุเรียนที่ไม่นับเม็ดนะคะ แคลอรี่ก็เกือบร้อยแล้วเหมือนกัน คือเยอะค่ะ นั่นหมายถึงอะไร สมมุติว่านำกินสักสองเม็ดเนี่ย นำก็ทานได้สักสองเม็ดแล้วเนี่ยนะคะ นำจะได้แคลอรี่จากตรงนี้ ไปแล้ว สองร้อย เค แคล สองร้อย เค แคล นี่คือเกือบมื้อนะคะ มื้อนึงเนี่ยเราคือประมาณแค่สี่ร้อย แค่ สี่ร้อย เค แคล เราก็พอแล้วในมื้อนั้นๆ สำหรับการที่จะทำให้เราใช้ชีวิตมี activity อยู่ได้ การได้รับเยอะเกินไปร่างกายไปไหนต่อคะ เห็นไหมนำบอกแล้ว ถ้าเรารู้สักอย่างหนึ่งกินยังไงเราก็ไม่อ้วนค่ะ การได้เยอะขนาดนั้นร่างกายเก็บค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้อะไรร่างกายเก็บในรูปแบบของไขมันค่ะ จะไปพอกที่ไหนก็แล้วแต่ จะไปเก็บไว้ที่ตับก็แล้วแต่ จะไปใส่แอบไปอยู่ในเส้นเลือดก็แล้วแต่ก็เก็บค่ะ จะไปอยู่ที่หน้าท้องก็เก็บค่ะ เห็นไหมคะ กินแบบรู้ทันเขา คือถ้านำทานตรงเนี้ยไปสักสองภูอาจจะอร่อยทานได้นะคะ อ่านำก็จะต้องลดสิ่งที่เป็นแป้ง ลงไป เพราะว่าแป้งเนี่ยก็ให้น้ำตาลเหมือนกัน อ่า เจ้าเนี่ยก็ถึงแม้นำจะเลือกแบบไม่หวานก็มีน้ำตาล คือทานได้แต่ลดข้าวในมื้อนั้นลงไป ลดอาหารในมื้อนั้นลงไปให้เหลือสักครึ่ง ครึ่งของมื้อนั้นของเราในปกติพอนะคะ กินแบบนี้ค่ะ ยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ คืออะไรก็ตามสิ่งอะไรก็ตามทุกรูปแบบกินแล้วเนี่ย ถ้ากินเยอะต่อให้ดีแค่ไหนก็อ้วนค่ะและอีกอย่างหนึ่งเลยคือทุเรียนนะคะ นำจะกินช้าสุดของนำเลยประมาณสี่โมงเย็น จะไม่กินหลังจากนี้แล้ว เพราะด้วยเขาดีก็จริง แต่นำก็ยังมองว่าเขาให้แคลอรี่สูงมาก และมีน้ำตาลสูงนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่สุกก็ตามที การกินหลังสี่โมงเย็นเป็นอะไรที่เสี่ยงมากค่ะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเรานำไม่ได้เป็นคนนอนดึก นำประมาณนอนสองประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนำก็หลับแล้วนะคะ เพราะว่าต้องการพักต้องการให้โกรทฮอร์โมนเขาได้ทำงานเต็มที่ พอเรารู้ระบบการทำงานของร่างกายแล้วเนี่ยเราจะก็เราจะมา plan ชีวิตของเราต่อไปได้ว่าเราจะมากินอะไรจะใช้ชีวิตยังไงจะออกกำลังกายช่วงไหนดีอย่างเงี้ยค่ะอ่าทุเรียนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเลือกประเภทเลือกให้ถูกไม่เละจนเกินไปเพราะไม่ได้ต้องการน้ำตาลแต่ต้องการแร่ธาตุและแคลอรี่จากเขาแล้วก็เลือกเวลาทานให้ถูกทานดึกเกินไปเนี่ยคือบอกเลยค่ะว่า ชีวิตดาวแน่นอนค่ะสะสมอย่างเดียวค่ะสะสมเป็นไขมันอย่างเดียวต่อให้ดีแค่ไหนต่อให้เป็นไฟเบอร์อะไรก็ตามมันไม่ได้ใช้แล้วไงคะร่างกายตอนกลางคืนเราไม่มีความจำเป็นต้องทำตัวเป็นถังในการเก็บอะไรต่ออะไรอาหารขยะต่างๆไว้เราใช้ชีวิตของเรามนุษย์ใช้วันต่อวันอาหารกินสามมื้อต้องกินแล้วสับเปลี่ยนไม่มีการกินแล้วสะสมนะคะทุเรียนทานได้ไม่ผิดเลยค่ะอร่อยมากๆด้วยกินให้เป็นเท่านั้นเองค่ะเลือกกินให้เป็นเลือกประเภทให้ถูกเลือกเวลาให้ถูกกินแล้วยังไงก็ไม่อ้วนค่ะ อืมเยี่ยมค่ะ